โอ้ แม่ก็โอน
เอาแล้วตื่นมาเห็นเขาเราถามเขายังไงยาย
ฮะ
พอตื่นมาเห็นเขาอยู่ข้างๆเราเราถามเขายังไง
เออถามเขาเอง
มึงมาทำอะไรอย่างงี้เหรอ
เออ เป็นเจ้าเขานั่งไปแถวกัน กลางคืนก็นอนเต็มมีเอง
อืม
โอ้
โอ้
แล้วเป็นไงตอนนี้
ให้เออพอไปได้
พอไปได้พอไปได้
พอไปได้
เออไม่ใช่คนที่มาเฝ้าแม่น่ะ
แข็งแรงแล้ว
เออ
ไปไหนแล้ว
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว <laughs> แม่แกไม่
ไปหมดเลย
ไป
หลงเลย
ไม่ลง
ที่วันนี้ก็เผาได้คนหนึ่ง
เออเผาไปคนหนึ่ง
เออ
อืม
น่ะคนมาเฝ้าแม่
เออ
เป็นไงล่ะ
โอ้ได้ยังได้อิงได้คงเองยังด
อืมยังอูยู่อ๋อรุ่นเดียวกัน
พวกนี้ ใน เดี๋ยว แต่กับวันไหนเราไปดู
<laughs>
ตัวเองก็ไม่รู้คือกันแต่กับวันไหนอายุทุกแต่มาช้าโถไป
อืม
วันเดิน
<laughs>
โอ้ยไม่จะได้กินข้าวกินน้ำลูกเอ้ย
อืม
เออ
มาอยู่แล้ว
มาสองคนเนี่ย
ผมผ่านมากับพี่ไหมอะถ้าผ่านมาตรงเนี้ยมาอยู่นั่นแหละมาแวะมา
อืม ไอ้คนที่มาประจำมันก็หนีไปก่อนแล้ว
อ๋อเออ
อ่า
อ๋อ
ไอ้คนที่มาดูยายอะ
มีคนหนึ่งอ่ะ
เออ
หนีไปก่อนแล้ว
เออดังนั้นเอง
เออ
อืม
ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกยายป้า
นะไป
เห็นไหมมันมาทุกปีทุกปี
มาทุกปีทุกปี
แล้วมันก็ไปก่อนแล้ว
โน้ในเราน้ำกินเราตรง
ไม่เป็นไรยาย
ไม่เป็นไรค่ะน้ำมีค่ะ
ไม่ต้อง